สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับผมนะครับมื้อนี้นะครับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่า หัวเชื้อข้าวฟ่างนะครับหัวเชื้อข้าวฟ่างนะครับวิธีการเลือกใส่หัวเชื้อข้าวฟ่างเลือกแบบใดนะครับมีข้อควรระวังจั่งใดนะครับแล้วก็วิธีการใส่เฮาเฮ็ดจั่งใดครับเชื้อข้าวฟ่างนะครับ ครับในขั้นตอนการผลิตก้อนเชื้อเห็ดนะครับก็คือการเฮ็ดก้อนเห็ดของเฮานะครับจะมีในส่วนของขั้นตอนของการหยอดเชื้อนะครับก็คือการปลูกถ่ายเชื้อนะครับเชื้อเห็ดลงไปในก้อนอาหารเห็ดก็คือก้อนอาขี้เลื่อยนะครับก้อนขี้เลื่อยที่เฮาได้อัดใส่ถุงแล้วเรียบร้อยนะครับหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าต่อมาก็จะเป็นการ หยอดเชื้อนะครับซึ่งจะต้องใช้หัวเชื้อในรูปแบบของหัวเชื้อข้าวฟ่างนะครับหัวเชื้อข้าวฟ่าง มาหยอดลงในก้อนเชื้อเห็ด ของเฮาที่อ่านึ่งแล้วสุกแล้วเรียบร้อยนะครับ ครับพี่น้องอาจจะสงสัยว่าเออเชื้อเห็ดพวกนี้นะครับเอามาจากไสนะครับอ่าเชื้อเห็ดเหล่านี้นะครับเชื้อข้าวฟ่างนะครับก็สามารถอ่าซื้อได้ตามอ่าตลาดท้องตลาดทั่วๆไปนะครับที่เกี่ยวกับการขายอ่าวัสดุอุปกรณ์ในการเพาะเห็ดนะครับอ่าหรือว่าพี่น้องนะครับสิเฮ็ดเองก็สามารถทำได้คือกันนะครับอ่าหัวเชื้อข้าวฟ่างนะครับผลิตเองนะครับอ่า ครับถ้าเฮาผลิตเองหรือว่าถ้าเฮาเฮ็ดเองนะครับในส่วนของอ่าหัวเชื้อเห็ดนะครับบ่ว่าสิเป็นหัวเชื้ออ่าอ่าวุ้นหรือว่าหัวเชื้อข้าวฟ่างนะครับก็จะเป็นผลดีมากๆนะครับอ่าในส่วนของอ่าการควบคุมคุณภาพตั้งแต่แรกเริ่มการผลิตเองเลยนะครับเราจะมีการควบคุมคุณภาพเองได้นะครับแต่ถ้าเราซื้อมานะครับก็ต้องซื้อจากอ่าแหล่งอ่าขายที่ อ่าน่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือหรืออ่า มีชื่อเสียงในด้านดีนะครับในส่วนของอ่าการซื้อมาใส่เองนะครับ ครับสำหรับฟาร์มเห็ดของเฮานะครับอยู่ที่สุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับอ่ากะส่วนมากกะสิซื้อนะครับสิซื้อหามาใส่นะครับถ้ามีเวลาอีหลีนะครับกะจั่งสิได้อ่าเฮ็ดเองนะครับหัวเชื้อนะครับกะจั่งได้เฮ็ดเองในส่วนหนึ่งกะห้าสิบ ห้าสิบครับมีเวลากะอ่าเฮ็ดเองนะครับบ่มีเวลากะสั่งซื้อมาใส่เลยนะครับจากอ่าทางพู้นนะครับทางราชบุรีพู้นล่ะครับแหล่งอ่าศูนย์รวมวัสดุอุปกรณ์ในการอ่าเพาะเห็ดนะครับ ครับมาเบิ่งนะครับการคัดเลือกเชื้อเห็ดนะครับอ่าคุณสมบัติของเชื้อเห็ดอ่าที่ดีนะครับเชื้อเห็ดที่อ่าสมควรจะนำมาใช้นะครับในการหยอดเชื้อลงในอ่าถุงอ่าก้อนอาหารเห็ดหรือว่าถุงอัดก้อนที่เราอัดก้อนแล้วเรียบร้อยนะครับเชื้อเห็ดที่ดีก็ต้องมีนะครับมีความบริสุทธิ์นะครับต้องมีความบริสุทธิ์อ่าแล้วก็ในส่วนของอ่าเส้นใยนะครับต้องเดินอ่าหนานะครับเดินใยเส้นใยต้องเดินหนานะครับมีสีขาวเต็มขวดนะครับจึงสามารถอ่านำมาใช้ได้นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของอายุของอ่า หัวเชื้อของเรานะครับต้องบ่แก่หรือบ่อ่อนเกินไปนะครับบ่แก่หรือบ่อ่อนเกินไปอ่าควรจะเดินเต็มอ่าเส้นใยขาวเนี่ยเดินเต็มข้าวฟ่างนะครับหรือเดินเดินเต็มขวดแล้วนะครับอยู่ในช่วงอ่าสัปดาห์แรกนะครับของการเดินเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับสัปดาห์แรกนะปกติเชื้อข้าวฟ่างนะครับจะใช้เวลาในการเดินเส้นใยอยู่ในขวดประมาณอ่า สิบสาม สิบสี่ มื้อเต็มนะครับแล้วก็นับไปอีกจักสัปดาห์หนึ่งนะครับนั่นแหละครับคือช่วงที่อ่าเส้นใยแข็งแรงที่สุดนะครับในส่วนของอ่าเชื้อข้าวฟ่างที่ควรนำมาใส่ก็ควรจะเป็น อ่าเชื้อที่มีอายุอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับคือหลังจากเดินเต็มแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วอีกเรื่องนึงนะครับในส่วนของหัวเชื้อนะครับที่สำคัญแห้งอีหลีนะครับก็คือต้องบ่มีการปนเปื้อนจากเชื้อราต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าราเขียวราดำนะครับหรือว่าราส้มหรือว่าโอ้สารพัดรานะครับเราต้องเบิ่งออกนะครับว่าเชื้อเห็ดเป็นแบบใดนะครับเชื้อราเป็นแบบใดเราต้องสามารถคัดแยกออกได้นะครับนี่จะสังเกตเห็นว่าอ่าก้อนเชื้ออ่าบ่แม่นก้อนนะครับจะสังเกตเห็นว่า อ่าขวดเชื้อข้าวฟ่างนะครับขวดเชื้อข้าวฟ่างที่อ่าเส้นใยเดินเต็มข้าวฟ่างแล้วนะครับบางที่ถ้าเราบ่สังเกตนะครับก็จะมีอ่าในส่วนของเชื้อราปนเปื้อนในแอบแฝงอยู่ในขวดอ่า อ่าบางที่เส้นใยอ่าของเชื้อเห็ดเนี่ยครับจะเดินกบเชื้อราเล็กๆนะครับเป็นจุดเล็กๆอ่าจุดทออ่า ในบักทั่วหรือว่าจุดทออ่าปลายนิ้วปลายเล็บเฮาก็มีนะครับเฮาต้องสังเกตให้ให้ดีนะครับ ครับเพราะว่าหยังจึงต้องสังเกตให้ดีนะครับก็เพราะว่านะครับเชื้อขวดหนึ่งเนี่ยนะครับเวลาเราเอาไปหยอดนะครับเวลาเราเอาไปหยอดลงในก้อนอ่าขี้เลื่อยของเราเนี่ยคือก้อนอาหารเห็ดของเราที่นึ่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าขวดหนึ่งจะหยอดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยก้อนนะครับ ถ้าเชื้อเห็ดเชื้อข้าวฟ่างที่เราเอาไปหยอดนะมีเชื้อราปนเปื้อนนะครับสมมุติว่ามีราเขียวหรือราดำเวลาเราไปตีเชื้อนะครับตีตีเชื้อให้มันมุนให้มันละเอียดนะครับก่อนที่ไปใช้งานก็ซ้ำเป็นการที่ว่าเรากระจายนะครับกระจายเชื้อรา ให้เต็มขวด คือปนไปกับทุกๆเมล็ดข้าวฟ่างนะครับเวลาเราไปหยอดหยอดร้อยก้อนก็คือกลายเป็นก้อนเสียร้อยก้อนนะครับเป็นความสูญเสียที่อ่าเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับสำหรับคนที่หรือว่าฟาร์มที่บ่มีการตรวจสอบหรือว่าบ่มีการคัดเลือกหัวเชื้ออย่างชัดเจนนะครับ ครับต่อมานะครับมาเบิ่งในส่วนของการเตรียมการใช้งานหัวเชื้อข้าวฟ่างนะครับมีการใช้งานแบบใดนะครับเฮาสิหยอดลง ก้อน อาหารเห็ดเฮาแบบใดนะครับมันจังสิลงไปในก้อน ถุงอาหารเห็ดของเฮาที่เฮาได้เตรียมได้นึ่งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับตามภาพเลยครับเฮาสิใส่ไขควงนะครับไขควงสะอาดนะครับมีการฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็ ใส่ไขควงนี่แหละครับตีเชื้อให้มันแตกร่วนนะครับแตกร่วนภายในขวดนะครับบ่แม่นให้ขวดแตกนะครับให้เชื้อนะครับให้เชื้อข้าวฟ่างที่อยู่ในขวดนั้นแตกร่วนนะครับเพื่อที่เราจะไปหยอดเหยาะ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 ลงในขวดได้นะครับอย่างง่ายได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธี การนะครับสำหรับเตรียม เชื้อข้าวฟ่างนะครับในส่วนของการที่จะนำไปหยอดนะครับ ในส่วนขั้นตอนนี้นะครับเฮากะต้องมีการสังเกตนำนะครับสังเกตว่าหัวเชื้อข้าวฟ่างนะครับแต่ละขวดเป็นใดนะครับบริสุทธิ์บ่มี การติดเชื้อโรคเชื้อราหยังบ่ราเขียวราดำราเหลืองราส้มราสารพัดนะครับ มีบ่นะครับเราต้องสังเกตนะครับเพราะว่าการ เพาะปลูกเห็ดนี่ก็ถือว่าต้องเป็นงานที่ต้องช่างสังเกตแน่นะครับเพราะว่าความผิดพลาดแต่ละครั้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เอิ้นว่าสร้างความเสียหาย ให้กับ ผู้ผลิตเห็ดได้นะครับ นี่ครับหัวเชื้อที่เตรียมพร้อมที่จะนำไปใช้งานแล้วนะครับ อาบัดที่นี้มาเบิ่งในส่วนของการใช้งานจริงๆนะครับก็คือการนำไปหยอดนะครับก็จะหยอดประมาณนี้นะครับหยอดป๊อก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 ลงแต่ละถุงนะครับเปิดฝาจุกประหยัดสำลีออกนะครับก็หยอดลงไปป๊อกป๊อกป๊อกลงไปนะครับ ขวดหนึ่งเฮากะจะใส่ได้นะครับหยอดได้ประมาณ อายุตีฟาร์มของเฮานะครับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับกสิหยอดได้ประมาณ ร้อยก้อนนะครับร้อยก้อนนะครับ อ่าร้อยก้อนหนึ่งขวดหยอดได้หนึ่งร้อยก้อนนะครับ สิบขวดหยอดได้ หนึ่งพัน ก้อนโดยประมาณนะครับอยู่ที่ฟาร์มของเฮากะจะใส่ประมาณนี้นะครับบ่ได้ใส่หลายเลยครับใส่หลายใส่หน่อยขอให้เป็นเชื้อที่บริสุทธิ์กะสามารถเดินลงก้อนอาเชื้อเห็ดของเฮาได้กลายเป็นก้อนเห็ดได้อย่างสมบูรณ์นะครับขอแค่หัวเชื้อของเฮา ที่หยอดลงไปมีความบริสุทธิ์ปราศจากเชื้อโรคเชื้อราต่างๆครับผม ครับผมนะครับสำหรับคลิปนะครับการคัดเลือกหัวเชื้อข้าวฟ่างการใช้หัวเชื้อข้าวฟ่างนะครับก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับจังใดก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับผู้ได้รับชมรับฟังบ่มากก็น้อยเนาะครับผมจังใดกะนะครับอย่าลืมเด้อนะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้นำเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านที่จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ